กำลังว่าสิเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมาแต่หาน้องนุ่งกินนี่
อ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เชื่อละอังดงมันถ่าย
ตะกี้ว่าเว้า เล่นได้เฮ็ดอีหลีบ่นี่ เฮ็ดอีหลีบ่นี่เอ้ย
เฮ็ดอะไรนะ
อ๋อโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
อะไรแล้วจะกินได้
สิอ้อมเฮือนบาดนี่
โดย
แม่นบ่นี่ ย่านอันแบ้มาหยังมาเหยียบนี่
แมน
จะว่าสิไปป้าเฮือนนี่บ่จักนี่
บ่
<laughs> เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย สบายดีอีกทีหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
สบายดีพี่น้อง โดยสบายดี
อ่า <laughs> เออกำลังว่าสิเมื่ออะไรๆเอ้ย
<laughs> ลืม โดย
เออคือพากันเฮ็ดหยังอีกเด้บาดนี้วะ พี่น้องแล้วก็เอา อ่าผมอยู่พี่น้องเนาะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน
โดย
อ่าจักหน่อยสิว่าไอ้เวียงเพิ่นเว้าเว้าลิ้นเด้บ่แม่นเด้เนาะเว้าอีหลีอันนี้
โดย บ่แผล
เออ เออโธ่ พี่น้องเอ้ย
เอาเอาขึ้นเทิงสบ่น้อง
เพราะว่าเพราะว่า คันได้เมื่ออีกบัดนี้แล้วจัก มื้อใดสิได้ขึ้นมาอีกบาดนี้
โดย
หลายมื้อเติบอยู่ได้บาดนี้ได้
เมื่อนี่เฮิงเลยเนาะ
เงินเฮิงได้บาดนี้เอ้ยเอ้ย แล้วบ่ได้หลายปลดหนี้ปลดสินให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
<laughs> จักมื้อใดได้บาดนี้เด้อ
เรามาเหยียบอีบ่วันนี้
โอ้เนาะ จักมื้อใดแด้สิได้ขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้ามันมีเวียกก็มาถ้าบ่มีเวียกก็บ่ได้มา
โดย
ถ้ามีเวียกก็มาคือเก่า <laughs> เออโต สิใช้แบบใดเอ่ยอันนี้
นั่นแหละน้องเดือนว่าสิเอาขึ้นเพื่อนแบบนี้สบ่น้องเดือน
เอ้า
เออสิแปะใส่เฮือนเทิงนี่บ่
เอาบ่เออต้องตั้งบ่ต้องตั้งไว้แล้วเนาะ
เออตั้งบ่ค่อยว่าตั้งลุ่มไปตั้งลุ่มนี่มันต่ำโพดอ่ะ
<laughs> ใช่ เออได้อยู่ซำนี้พอดี
บ่เฮ็ดคือเก่า ฮะ
บ่พอดีซำนี้ มันขึ้นบ่ได้แล้วก็ว่าคันคือว่าซำนี้น่ะ เราตั้งดินเด้นี่น่ะเพราะสิ
ตั้งดินวะ
แม่นตั้งดินพอดีโลด
ตั้งดินแล้วพอดีเนาะ
นั่นเด้ อันเด้มันก็ขึ้นได้มันก็ขึ้นบ่ได้ดอกบัดนี้น่ะ
ขึ้นบ่ได้แล้วเนาะซ้ำนี้
บ่ได้มันนี่มันว่ายขึ้นนี่เด้
บ่ฉันก็เฮาเฮามันเอาขึ้นสูงก็ได้
เออลองตั้งเบิ่งบ่บ่พาวเออ
บ่พาเอาออกมันน้องเด้อแก่มันพี่ก่อน
บ่ บ่ลักกันได้เว้ย
ลากกันวะ เคยว่าลากใส่ทางนอกบ่แม่นใช่บ่ ฮะ
อ่าลักมันต้องเออเราก็ใส่แนบๆข้างนอกก็ได้
เนี่ยทางนอกเออว่ะ
อืม
อืม
แต่เราลองลองแบบว่าตั้งใส่เบิ่งเนาะ
อืมลองตั้งใส่เบิ่ง
เออ
เจ้าบ่พาแก่ไปใกล้ก่อนมาแก่นี่มาพี่ก่อน
เอ้าถ้าว่าล่ะบ่ดึงดึงได้บ่เอาไปพุ่นก่อนเด้
เอาไปพี่ก่อนนะ
<laughs> มันหนักได้เอ้ย
อันนั้นแหละที่เคยว่าอยู่
<laughs>
อย่าพาอย่าพา
เออ
เออมา
โอ้หนักได้ เออบ่แซงก็อยากช่วยอยู่หากย้านย้านบ่มีไผเห็นบัดนี้ <laughs>
อืม
กิ้งเอาแหละกิ้งเอาก่อน
กิ้งเอาก้อนจะไปกิ้งไปพุ่นไกลโพด
อ่ากิ้งเอาน้องเดือนบ่ต้องย่อเออ มันบ่ไปตามคลองเก่าบ่บัดนี้
อืม
<laughs> โอ้หนักเติบอยู่ได้พี่น้องเนาะ อ่า มันต้องแบบว่าเราไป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 วางอยู่หั่น
เออให้ไปวางอยู่นี่ก่อน
เราสิงูงูได้ไดเอ้
ฮะ
เออได้อยู่เนาะมันมันมัน อ่อนอยู่เนาะ
อ่อนอยู่
อืมๆ เออๆๆฮึบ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 
อืม อืม
เอาพากันเฮ็ดเอาบัดนี้เฮ็ดได้ไดบัดนี้
อืม
<laughs>
อืม
เออๆๆ
เอาไปอีกหน่อยนึง อืม
อ่า
อืม
สิอ้อมเรือนไว้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ให้บ่เพิ่นบ่อยากให้มีแนวอัน อ่าแนวเข้ามา
มาอีกดึงมาอีกหน่อยนึง
เอ อพี่น้องเอ้ย
เออ
มันหยังซะอันนี้คืออันเครื่องของเครื่องครัวคือเต็มอ่าอุแอ่งกะละมังอยู่นี่เบิดในถ้วยบ่วงชามอันนี้
เอาไว้อยู่หัวมันหัวแล้วมันมันเปื้อนเนาะ ล่างแล้วก็เปื้อนอีกนะ
เอาเลย เนาะ
ด้วย
เอ
มันหัวมันฟ้าอันนั้น
อ มันเป็นจั่งใดมันรั่วบ่
แม่ มันมันสะเข้ามานะ
เออ
มันถึงขั้นว่าหัว
เอาปะไว้นี่อีกบัดนี้สิเฮ็ดเรือนครัวอยู่นี่บ่บัดนี้
เฮ็ดอยู่นี่แหละ
อ้าว
เห็นได้จ้ะ
มันคักบัดนี้
ดังไฟก็ดังอยู่นอกเอา
ว้าเฮ็ดว่ากันเนาะบ่ย้านมันดำบ่นี่กะโหลงามซ้ำ
บ่บ่ดังอยู่นี่ได้
หือ
แบบนี้บ่ เออเคแล้วบ่
หั่นน่ะขึ้นไปอีกแล้วพู้นน่ะ
อะไรอะไรอะไรแบบนี้เลย <laughs> จะบ่เชื่อ
<laughs> เออ
เออ
เออพู้นน่ะสิเข้าไปในเรือนแล้วบัดนี้
เออเด้ เออเด้
มาไว้ไสเอ่ยน่ะ
มาแค่นี้แหละไป
เออมามันขึ้นบ่ได้บ่ได้ว่านั่นเนาะ
เออ
ปกติก็เจ้าของหมาเฮาเฮาเลี้ยงหมาแล้วมันจั่งอยู่เนาะ
อืม
พู้นน่ะย่างเวิ้นเลยสิแหละพี่น้องเอ้ย
เอาเหล็กมามัดลูกเอามาพี่
นี่แหละสาเหตุที่ว่าทางไอ้เวียงเพิ่นอยากขังอ่าเพราะว่าคันเฮาว่าสิได้บ่เป็นหยังบัดนี้น่ะ
เออ แม่น
เออคันเฮาอ้อมไว้ซี้น่ะมันก็พอดีอยู่ อื
เหล็กหดบ่ได้บ่อันนี้มันแข็งโพด
ม
ไม่ปักหัวไม่ต้องปักมันปักเหตุปะปะไม่ต้องปักปัก
ได้บ่ ลวดลวดน้อยๆบ่มีบ่เอ่ย
มี
เอาลวดน้อยๆ
เคยซื้อมาอยู่
เออลวดน้อยๆนะ
เอาเงาแล้วก็ให้ห้ากัดอันนั้นอีก
เออ
บ่แซนอันนั้นว่าเร็วมันสิฮอดบ่เฮือนนี่
เฮือนนี่บ่
อืม
ฮอบไปเลยนี่
เออบ่ ฮอดนี่นะ
โอ้ยไกลอีก
ฮอดหน้าประตูซื่อ
เออฮอดฮอดฮอด
ฮอดนะ
ฮอด
เฮ้
ฮอดอยู่
บ่ให้หมามันขึ้นมาได้
เออ บ่ก็การได้ดีแหล้วคันเฮ็ดซี้อะ ได้ดีเอ้ย
ได้ดีเนาะ
แม่นๆอา
เฮ็ด เฮ็ดคนเขาเคยเฮ็ดในมีอันนั้นเนาะมีประโยชน์อยู่เนาะ
เออโอ้ ไอเดียดีอยู่เดะนี่เนาะ <laughs> เอออันนี้บ่ใช่บ่ได้เคยบอกหรือบ่ได้เคยแนะนำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
คิดเอาเองนะ
เออคิดเอาเองได้อันนี้น่ะบ่ได้ <laughs> บ่แม่นว่าเอื้อยบ่แม่นว่าบ่ใช่บ่แนะนำให้เพิ่นเฮ็ดไปซี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ได้คิด เนาะ ได้คิดเอาเองเด้อ
<laughs>
เออ
แต่ว่าหาอันนี้คือวิธีแก้บ่นี่
ได้มา แม่วิธีแก้ไม่ให้ตัวมา
วิธี วิธีแก้
วิธีแก้ไม่ให้ตัวมาขึ้นมา
เออ
เออ
เออ คันเฮาว่าคันเฮาใส่ คันสิว่าก่อใส่ลูกติ่ง อืมมันก็ต้องใส่ทีเนาะ
แม่น
ต้องใส่ที
มันก็ต้องใช้ที่
อ่า
เอ้า
พี่น้อยเนาะ
มันคือบ่ฮักมัน จังได
หากส่วนหลายที่ว่าเราเฮ็ดผ่านมาก็ส่วนหลายก็มีแต่ปะไว้แบบซี้แหละพี่น้องบ่ได้บ่ได้ไปเฮ็ดขั้นอิหยังมันไว้นั่นนะ
โดย
เพราะว่ามันก็ มันก็ต่างกันเนาะแต่บางหม้องหั้นนะมันอยู่ในบ้านบ่หรือว่าอยู่แบบว่าอยู่ในเรือนอยู่มันแบบบ่ได้มีหมามาขึ้นแบบซี้ได้อะ
แม่น โดย
แบบว่ามันอยู่แบบว่า
คนตีอ่ะ คนตีอ่ะ
เออๆระวังเลยเนาะ
ฮะ
เออ
ตัดแบบใดมันคอยบ่เห็นบ่เป็นแล้วบัดนี้ อีแอน
เอาผ้าเด้ผ้าขี้เมี่ยงเด้เอื้อย
บ่
อ่าผ้าขี้เมี่ยงมาพันปุ๊กปุ๊กเอานะ
อืม
เอาๆๆโอ้ เออ โอ้อย่าให้มันปักมือเด้อนี่เด้อปักมือปวดเด้อนี่นะ อ่าปวดปวดอันนั่นได้บ่แม่นว่าปวดเฮ็ดได้ปวดมันปวดเฮานี่แหละ <laughs> มันเจ็บมันปวดนี่แหล้ว อืม
พาไปใส่เบิดบัดนี้ น้องเดือนบ่เห็นผ้าเลยบัดนี้
บ่มีผ้าบ่
ผ้า
เป็นจั่งใดเบิ่งหาบ่แสนเช็กเบิ่งดูหา แล้วเจ้าของบ่อยู่ก็หัวแหละ <laughs> เออ เบิ่งหา อืมอุแองมันชืดเนาะเอ้ยเนาะ เวลาฝนตกฝนรินมาน่ะมันชืดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เตียงตัวนี้เอ้ยเอ้ย มันก็มีเตียงอีกอันหนึ่งเนาะ
แม่น
ก็มีเตียงอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เฮ้ย เอาไปสักหลอกแอน
ได้บ่
อันนี้คือว่ามันค่อยซื้อรูปแล้วมันเนาะมันราคามันแพงนะตัวยาวนะตัวมันสูงอะนะ
บ่คัน คันยาวกว่านี้ก็บ่นะพอดีได้ส่ำนี้น่ะ
เออ พอดีบ่
เพราะว่าเออมันก็คันว่ากันแบบว่า กันหมูกันหมาซี้นะมันกันแบ้กันหยังมันก็สิขึ้นได้อยู่บ่ส่ำนี้
โดย บ่วิดบ่เนาะ
โอ้มันก็มีแนวขั้นมันก็สิบ่ ขึ้นดอกอันนี้มันแบบเห็นมาย่างกายมาโดดเดือมมาบอยู่เนาะ
เออ
<laughs> ก็เลยขึ้นมาติบัดนี้ เออ
มันก็ว่าสิตา
โอ้อันนี้เป็นวิธีตัดเหล็กเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คือว่าอันนั้นตัดเอาเทื่อเส้นสิบ่
อ่า
อ่า วางเร็ว
ตัดไว้ก่อนนะ
อืม เดี๋ยวมันก็มัดง่ายคือกันเนาะ บ่เฮาเฮามัดตัวนี้แล้วมันก็ง่ายดอกเอ้ยบัดนี้
เออวันนี้เราก็สิแซมหลักใส่วันนี้นะ
เออ เออ
แล้วก็สิเฮ็ดแน่นๆให้มันเข่งๆให้นะ
หาลัก หาลักหาลักอัน
เลย
นั่นก็ได้มาใส่
เออ
อืม
หาหลักมาตัดใส่ตัวนี้
เฮาเฮาเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นแบบมันก่อนเนาะ
เลย
อืม
อืม เอาเพื่ออะไรเพื่อ
โอ้ยลักก็เป็นตาหมั่นอยู่บ่นี่
โอ้ยยังสิแป้งอยู่
โอ้ย
ยังสิแป้งอยู่
<laughs> มึงนี่
เอาลูกควายลูกควาย
<laughs> ดึงไปเดียวก็ล้มบางงางไปแล้วนี่ <laughs>
ยังสิแป้งอยู่
เบิ่งเบิ่งไม่เอาออกก่อนก็ได้น้องเดือนเนี่ยเออ
อ่ะ
เอาเอาออกไปก่อนเอ้ยเอาออกไปเรื่อยๆมันจังบ่เกะกะเฮาอ่ะ
เอาออกเบิกต้นไม้ มันยังสิแซมใส่ อืมตั้งขึ้นมาเนี่ย
อ่า ไปพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางเงินส่งแม่ลูกเพิ่นพากันเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเนาะว่าแชร์สิเป็นผู้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อเนาะอย่าว่า
เลย
จังซั่นจังซี่ได้อพี่น้องเอ้ย
อ่ะกันไปเยอะไหม
แต่ส่วนใหญ่ว่าทำไมไม่บ่แซนไม่ช่วยน้องแหละ
ช่วยอยู่แล้ว ตั้งขึ้นกันยกยกขึ้นอีกไหม
เออ เออๆๆได้อยู่แล้วว่าเอ้ย
มันเหยียบกันได้เนี่ย
ได้บ่
เออ
อ่าเบิ่งวิเบิ่งวิธีการเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วนะ
นอนเอาเลยแหละว่าน้องเดือนนอนเลยก็ได้น้องเดือน
นอนเลยนะ
เออนอนมันจะกินง่ายนอนลงเลยเออนั่นแหละ
เออเออ
น่าจะตั้งขึ้น เออนั่นแหละห่าน
เออ
เนาะ
เออ
โอ้ยพากันกลุ่มอยู่กินนี่
เออสบายเลย
โอ้ พากันกลุ่มอยู่เนาะ เออ เออ
หอบอยู่ว่าว่าเซน
อืม
หอบบ่
หอบหอบ หอบหอบหอบพุ่นเลยแต่ว่าอันนี้เฮาอันนี้มันก็ต้องได้ใช้ต่างหากได้เอ้ยมันต้องได้ตัดก่อนได้นี่นะ
หอบเนาะ เออ ต้องได้ตัดวะ
เฮาเฮาสิโค้งเลยบ่ได้ เฮาสิโค้งเลยได้น่ะ หรือว่าสิโค้งเอาเลยบ่
ต้องมาส่งไม่ใช่นะ เป็นน้องๆบ่
บ่แม่น
แม่น ส่งเอาเลยบ่
อืมเอาป้าไว้นี่ก่อนบัดนี้เฮาเฮาไปไล่เออป้าป้าป้าไว้นี่ก่อนเฮาเฮาไปไล่มาบัดนี้ไล่มา
ปะให้ แต่งให้มันก่อน เออ เออ ป้าด
เออโต
เพื่อย่านบ่หอกนี่ฮะนะ
สิกันไล่เฮาสิกันเฮาเจ้าของพู้นแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> เข้ามาขึ้นบ่ได้ <laughs> เออ
เขาเงินบ่ได้
ขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้
เออเขาเงินบ่ได้แล้วนะ
เออบ่แซนมาก็ว่าอยากว่ายนั่งรถนี่ก็บ่ได้ได้แล้วบัดนี้
บ่ได้เด้อ
บ่ได้แล้วต้องขึ้นทางลายพุ่นบัดนี้
เออขึ้นบันไดพุ่นละ
ขึ้นทางลัดบ่ได้บัดนี้
เออขึ้นตัวที่บ่ได้เลย
เออ เออขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้ อืมโอ้เนาะพี่น้องเอ้ย เขาท่าอยู่ถ้าเอ้ยเวียงเพิ่น เฮ็ดแบบซี้กันเนาะ แต่ว่าทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้า
เอ้ยว่าเอ้ยว่าสิได้มันบ่สูงเอ้ยสิให้มันฮอดค่านี้เนาะ
อ่า อันนี้เม็ดหนึ่งบ่เม็ดหนึ่งอันนี้เอ้ย
แม่นอันนี้มันหนึ่งมันต่ำโพดอันนี้นะ
เม็ดหนึ่งบ่
อืม
เม็ดหนึ่งคือเม็ดคือคือเจ็ดแปดสิบหนึ่งบ่จักอันนี้
อืม
ยังบ่ฮอดดอกเม็ดหนึ่ง
โดยแบบว่าสิให้มันสูงอีกหน่อยหนึงสามเปอร์เซ็นต์ชื่อหั่นนะ
อืม
เออสามเปอร์เซ็นต์ชื่อให้เอ้ย
ตัวนั้นน่ะมันเม็ดซาวบ่ว่าแสนซื้อนะ
เออตัวไหนมันบัดแพงตัวนี้มันบัดราคาถูกแล้วมันต่ำเลย
อ่า แปดแสนตอนที่ว่าแสนซื้อน่ะก้อนหนึ่งแปดแสนบ่คือเจ็ดแสนนี่แหละประมาณนี้แหละ ตอนที่ว่าแสนซื้อนะ ซื้อตอนนั้นนะ
แข่งไว้ด้วยกัน ตีแข่งไว้ แข่งกับปอได้ เออเออ
แน่นนะบ่
เออเออเบิ่งเบิ่งสิไป
บ่ได้ยานบ่
ไปรอกอีกกับงานแล้วต้องใส่อันอัตลักษณ์อีกได้หน่อย
เออ อ่า ลักแหล้วเอ้ยมันเป็นน้ำลักนะ
เออใส่ลักมันบ่ได้แท้
อ่า ต้องต้องเฮ็ดลักมันอ่าดึงไปว่าแต่โอ้บ่ได้เอ้ย
หืม
บ่ได้มันมันดินบวมเนาะ
มันบวมๆเนาะ
เออมันดินบวมมันสิไปตำจังได๋ <laughs> บ่จังซี่
จังได
เอาลักลักอันเป็นงามนี่มามาค้ำจังตัวนี้แล้วก็ซุกไปสิ
เนาะ
เออ
โอเคโอเค
อ่า
อืม
บ่ใช่บอกวิธีให้เพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> นี่ลักเป็นลักเป็นงามนี่ค้ำปึ๊กไว้นี่
นั่นแหละ รักเป็นงามมาเนาะ เลยเลย เลย
อ่า
อ่ะอ่ะ อ่ะเอามาที่ใส่มันเนี่ยอ่ะ
อืม
จะได้ปะเนี่ย นี่จังหน่อย
บ่งามเนาะมันบ่งามก็ค้ำไว้
ทำเรียน
ค้ำไว้มัดเอาก็ได้เออ มัดมัดแห้งๆข้างมันก็ได้น้องเดือน
เออ
เอาลวดมัดใส่กับไม้แห้งๆข้างมันนี่สิได้
ไม่ถามนะ
เออมัดแนบๆใส่ข้างมันนี่
เลยเลย
เออเบิ่งๆนี่
อืม
แนบสิเฮามัดใส่เออก็บ่ได้อยู่นี่เออน้องเดือนเออมัดน้องเดือนมัดเออ
อืม มัดนางเดือนมัด
เออมัดข้างมันนี่ นี่ให้น้องเดือนมามัด
ไว้นางเดือน
<laughs>
ดีเลยไม่บวชนะ
ยาวโพดบ่ เอา อันนี้เอามาไว้นี่มันก็บ่นั่นบ่เอ้ย
อะไร
ก็จะไว้นี่เลยบ่นี่
อันเคยบวชนี่มะ
อ่า
บ่ไปว่าเอ้ยเข้านอนแล้วเอ้ยก็สิเอาเข้านะ
เข้าในพุ
เออ
อ่า
เวลาเอากินเวลาตอนเช้ามาแล้วก็สิเอาออกมา
มันบ่นั่นบ่
ฮะประแดกทำไม
อ่า
บ่แม่นเพิ่น จะได้สินะมันฝุ่นมันหัว เราล้างแล้วแล้วมันก็
มันแฉะบ่
เอาสองหอบเป็นอย่างเดียว
คือจังว่าแนมว่าคือนั่นอยู่เนาะคือว่าเฮ็ดคักเด้
บ่มันฟ้าเข้ามาเนาะมันซ่าเข้ามาทางเขาระบายแบบโมเดิร์นเด้
มันเปียกมันเปื้อนบ่
เออมันแล้วก็มันเปื้อนเคยบวกเขาล้างแล้วก็เปื้อนอีกนะ
อ่า หรือว่าเอาเอาโต๊ะนั่นบ่ออกมานอกเนาะ เตียงนั่นก็ยังดีครับ
เตียงดีบ่ได้เอ้ยแต่ตัวนั้นเอ้ยยังอยากเอาเข่าอยู่แบบยังแน่นะเขามีเวียกมีงานแหละเขามีบำนังสบายนะ
เนาะ อืม
เออ อันนั้นเอ้ยว่าแม่นมีเอ้ยอยากปะได้เอ้ยจะคิดว่าสิเอาขึ้นปีบ่เอ้ยสิได้หยัง
อืม
เออ
มันล่มนะครับจะอิงได้เด้อ
อย่าอีกเด้อ
อ่ามันยังอิงบ่ได้เด้นี่น่ะ
เอออย่าอีกบ่ได้ได้ยังใส่รักได้
เออ ไปอิงได้เด้อ
เกลือ
โอเคบ่ล่ะได้เรื่องอยู่บ่ล่ะ ได้เรื่องบ่บ่แซนบอกสูตรนี่ได้เรื่องได้นี่เนาะ นี่โอ้พี่น้องก็ท่าดีอยู่เด้เนาะ <laughs> ตึงๆกว่านี่
ตึง
เออ
กระดาวเยอะไหมจะได้ไหม
เออ
เออ เออ
ตึงๆ
เยอะได้จังเลยบอกอุ่นเป็นปูน
อืม
เยอะอืม มันเลี้ยวใช่ไหม เออ
เว้าอย่างเดียวเว้าภาษาลาวเฮานี่กลัวโว้ย <laughs> เนาะบ่จักนี่
พอบ่เพิ่นว่าแน่นไรบ่ เพิ่นยังสี่สี่เศร้าเพิ่นพอเพิ่นเว้านะ
<laughs> เนาะ เออเอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งอยู่ก็โอ้ยน้ำเดือน
เออ ฮะ
เว้าพากันเว้าหยังกันเด้บ่ใช่ได้ถ่ายคลิปอยู่
ฮะ โอ้ย อย่าเฮ็ดแห้งหลายอย่าชี้เงินพอว่าซั่น
โอ้ยเนาะ <laughs> ต้องเอาผู้แปลมาแล้วขนาดนี้ต้องเอาคนแปลมาแล้ว <laughs> เออต้องเอาคนแปลมาแล้ว
เอาสิสามีนามาแล้ว วันนี้เราสิแซมละ
เออแล้วฮู้ได้ใช่ไหมนา
แม่น
เออแล้วก็โอ้บ่ธรรมดาได้ใช่ไหมนา
เราหูได้แล้วนี่
เอาไว้เนาะ
เออ
เออ ว่าบ่ริมบ่ลอยได้เจ้า <laughs>
เออ ฮะ คงคิดเอื้อยเนี่ยโอเคอยู่บ่ว่าแซน
เออกะ
เอออาชีพเม่นมาเด้อ
เออเออ
เออโอเคไหม
เออก็ว่าคักอยู่เว้ยแต่แต่ว่าเออแต่ว่าพังเบิ่ง
เออเออใครว่า เอ้ยเฮ็ดถูกบ่เลยเฮ็ดผิดเดี๋ยวเออเม่นมาเด้อ
เออถ้าถ้าพังเบิ่งทาง เอฟ ซี เพิ่นสิว่าได้ใดเนาะ เออเพิ่นสิพร้อมหรือบ่หรือว่าบ่พร้อมเนาะ
เออ เออพ่อบ่พ่อเม่นมา
เออคำว่าเพิ่นบ่พร้อมได้อย่าดื้อออกเว้ย
เออเรื่องออกก็ยังได้มันบ่ได้สายเด้เออ
<laughs> ดื้อออกก็ได้เนาะ <laughs> เออ
มันยังบ่ได้สายเด้เอาแค่มาแปะซื่อเออ
เพราะว่าอันนี้ว่าจะบ่ได้เป็นผู้แนะนำทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องเนาะมันก็
โดย
ก็พอดีว่าป้องป้องกันเนาะสัตว์สาวาสิ่งบ่ให้มัน
โดย แม่น
เต้นมันลองขึ้นที่ว่า
โดย
เวลาว่าแสน อันมาขึ้นมาจังซี่ห้อยนี่น่ะ
แม่น
เห็นบ่ห้อยเพิ่นนี่น่ะยัง <laughs>
สมมุติว่าอันน่ะว่าแซ่บว่าจิตมากอะ
อืม
บ่ฮู้ว่าทางใดก็ได้ดอกขึ้นเลยเป็นว่าสิขึ้นทางไหนก็ง่อยเลย
อืม เออ
อันนี้บ่ได้ถ้าบ่ต่อประตูบ่ได้เลย
บ่ได้บาดนี้ อ่าสมมาตรนางให้ดีพี่น้องก็นั่งกันให้ดีเนาะ
โดย โดย
อ่าเราอยากไหว้นั่งนี่โลดก็บ่ได้บาดนี้
แม่นยังน้อยนั่งก็บ่ได้
เออ
อือ อันนี้เลยใส่ลูกติ่งนี่แห้งกระเต็กเลย
เออ
มันสิคักปานนี้แหละ
เนาะ
นี่ก็คักเลยเด้ น้องเดือดว่าสิให้แม่ซื้อแยงว่าซั่นอย่างเงินบ่พอ ไปถามเบิ่ง
พวกชื่อแยงนี่มันบ่
เออมันบ่โอเคนะ
มันบ่มันตัวนี้แหละที่ดีกว่านี่
อ่า
คันว่าเฮ็ดนี่
น้องเดือดว่าซื้อแยงเอาว่าแม่ว่ามันยันเงินเฮาบ่พอไปถามเบิ่งแล้วเพิ่นว่าหาแสนห้า
อ่า ไปเวียงดึงตะข่าย <laughs> ไผน่ะเอ้ย ไปเวียงดึงตะข่าย
โดย
อ่า
เออ
อ้อมเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่า
คันว่าเฮาสิอ้อมหัวมันบัดบ่พอนะน้องน้องเลยว่าอ้อมอ้อมเฮือนเอา
อ่าก็เลยมามาอ้อมออกจากจ้อนี่ก่อน
โดยอ้อมจ่อๆก่อน
ก็เลย ย่อเข้ามาก่อนเนาะ
โดยแบบว่าโตมันปลอดภัยเฮือนเฮา
อ่า คันว่าสิขยายออกว่ามันมันมันกว้างโพด
โดย
เออย่อเข้ามาก่อนมันจะจ้อนี่เลย
แม่นแม่น เฮาจังแล้วเฮามีเฮาจังมาอ้อมหัวแล้วเฮาจะมาออกตัวนี้
<laughs> เออ
ถึงว่าทรัพย์สินบ่เข้าอันดินเฮือนเฮาเด้
เอ้ยดึงก่อนนี่เอ้ยหม้องนี่ มันยังย่ออยู่
เนาะ
มันเกาะกันแน่
เกาะกัน
อ่า อีกอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งเกาะกันเด้ออีกข้อหนึ่งนี่
ใช่ นี่อ่ะ
นี่นี่นี่เออมันเกาะกันนั่นบ่
จะมาจะมาน้องเด้ เกาะกันเลย
เออเดี๋ยวมันก็เป็น ตาเป็นตาอยู่นั่น อืม
ฮะ
เนาะ
เจ้าของมานี่เจ้าของเงินยังบ่มา
อ่า คิดไว้แต่โดนแล้วบ่หรือว่าในใดอันนี้น่ะ
ฮะ
คิดไว้แต่โดนแล้วบ่หรือว่าหรือว่ากำลัง
คิดไว้ได้โดนแล้วแต่แต่บ่มีโอกาสซื้อนะ แต่บ่มีโอกาสซื้อแล้วก็บ่มีรถไถแล้วก็บ่มีงบปานนั้นเนาะ
เออ อืม
อันนี้ถามลูกว่าเฮาสิเฮ็ดวิธีใด เพราะว่าตอนเอื้อยบ่อยู่ว่าลูกมาลมสู่ฟังหั้นนะ
เออ
ว่ามันมีสัตว์สิ่งขึ้นมา
แม่เราสิแก้ไขวิธีใดเนาะ
แม่นลูกล้มสู่ฟัง
เออมันมีแนวมา
ว่าเฮาสิแก้แม่น
เหยียบขึ้นมาเหยียบเนาะ
แม่นมันขึ้นมาเหยียบเฮือนว่าซั่นก็เลยว่า
เออ มันใกล้ทางนี่เนาะเอ้ยเนาะเอาอะไรก็
เออออกไอเดียใหม่
อ่าใกล้
<laughs> ออกไอเดียใหม่ว่าซั่น
เออคักอยู่ว่าซี้ก็
เลย
อ่าสำหรับบ่แซนก็ อ่าก็บ่ได้ได้ห้ามหยังอิหยังดอกพี่น้องเนาะก็อีตามทางเอื้อยเพิ่นแหละ
โดย เออตามใจ
อ่าตามใจทางเอื้อยเพิ่นเนาะเรือนเรือนเอื้อยเพิ่นเด้บัดนี้
โดย แม่นยันเพื่อน
บ่แม่นเรือนบ่แซนเด้บัดนี้
โดย
<laughs> เอื้อยเพิ่นสิ อันใดก็ แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า หางนกนั้นฮ้างแล้วบ่เอื้อย
ฮะ
ฮ้างแล้วบ่หางนกน่ะ
ทางนกฮะ
นั่น
จังหวะว่าเราจะเกิดจะนะห้างอะไรไปว่า
เออ <laughs> ฮ้างแล้วบ่ดึงออกเลยเด้อ <laughs> จักหน่อยผู้ขี้ดื้อไปไปขี้กระไผหั้นว่าโอ้ยคักกว่าหยังเด้อห่า
เฮ็ดจังได๋บ่แซ่น เอ้า
Bro anh kem đang ăn gì kìa.
อันนี้บ่
อยู่นี่เฮ็ดจังได๋บัดนี้
อื
หือ
ม
Có phải cho lạc có cho lạc cho này.
บัดเฮาสิขึ้นเด้บัดนี้เฮาสิขึ้นเฮือนเด้บัดนี้ ฮู้แล้วว่าสิใส่หลัก วิธีเฮาสิขึ้นเฮือน
Cho cho này mà.
ตัวนี้ตัวนี้นี่บ่
อือ
Cho cho này mà.
มันยังกายอีกเนาะว่าซั่นเนาะอ๋อ
Cho cho này gì kìa, thọc ấy, gì cho ấy.
อืมกันทั้งขอบไว้ได้แต่ว่า
ประตูเฮาสิขึ้นเฮือน
มีแต่เฮ็ดแบบนี้เอาหั้นแหละเฮ็ดหลักเฮ็ดหยังไว้แล้วก็นั่นก็หลักหนึ่งนี่ก็หลักหนึ่ง อ่า นั่นก็หลักหนึ่งอ่า อืมบัดนี้คันเราอยู่
เยี่ยมยัง
คันเราอยู่เราก็รื้อไว้รื้อออกก่อน
โดย
บัดเราสิไปเราจั่งดึงไปบัดนี้
โดย
อ่าวิธีมันก็คือแบบนั้นแหละ
โดย
มันบ่แม่นประตูเด้สิไปดึงเข้าดึงออกเนาะ <laughs> เออ เนาะคันจะได้เฮ็ดประตูเออมันอีกก็อีกอย่างหนึ่งหั้นน่ะประตูบ่ให้แนวขึ้นน่ะ
โดย แม่น
อ่าเฮ็ดประตูเปิดน่ะประตูเหล็กเราอ้อมไว้ปิดไว้แล้วก็ อ่าว่าซะ
อืม อืมอืมดึงไปอ่ะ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  อืม อืมรถรถรถนะ ขุดรถมาเซนเลย
อืม
มาเห็นแล้ว
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เออสิใส่ลักอยู่นี่
อ่ามีแต่คำว่านั่นก็สิสิเอาพอดีแล้วว่าซั่นก็สิเมือพอดีเลยนี่แล้วแล้วก็สิเมือปะแล้วได้บัดนี้
โดย
เอารถออกพอดีเลยมานี่ก็
โดย
อ่าอย่าว่ามันเกะกะทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ บ่เกะกะเด้ออยู่ได้
<laughs>
ยังสบายอยู่นี่ จะได้ได้ได้ตัดเนาะ
อ่า
ต้องได้ตัดได้
ให้ตัดแบบใดเอื้อยสิเฮ็ดวิธีใดเอา
มันเหลือได้จังเอื้อยก็สิเอื้อยก็สิเฮ็ดประตูอยู่ข้างนี้เลย
อ๋อ อาๆ
เออ
เฮ็ดบ่ต
วันเปิดให้นะ นี่เอาสิโง่มานี่แม่นบ่
อืมๆๆ
เอาสิโง่มานี่แล้วสิได้ตัดเออ
อาๆ ถอดออก
เออถอดออก
อา
อืม
ถอดง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้น่ะ
เบิ่งเบิ่ง
แต่ว่าเราเราหมุนอยู่นี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
นี่หมุนนี่ออกพื้นนี่แล้วก็เราก็ดึงเป็นช่อออกมาเลย
โดยนี่แล้วบัดนี้แล้วก็สิ มาฝั่งล่างอยู่นี่เนาะแล้วก็สิเปิดขึ้นทางนี้นะ
อืม เปิดน้อยๆเอา
โดยให้กล่องน้อยๆเอา
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าคันหลายบักใหญ่บาดนี้เนาะ
โดย
มีกรอบอันไหน
เอ้ยบ่คิดเลยว่าสิหอบได้เอ้ยก็ยันบ่หอบอยู่ได้
อืม โอ้ยโอ้โฮ
หอบเสยเนาะ
ฮ้อ มันเผื่อมันยืดออกอีกเด้
โดย เหลืออีกอันนี้
อืม เดี๋ยวก็เอาไว้อ้อมในอื่นต่ออีก
โดย แม่น
แน่น้องเตชินออกมาบ่ได้บาดนี้
ออกบ่ได้บัดนี้เออ
ออกบ่ได้ขังคนน้อยไว้ในได้บาดนี้
เออค่ะเอาหน่อยไว้ใน
อื
เออเดี๋ยว
ม
เออหาหลักมาใส่บัดนี้
ขังคนน้อยไว้ใน เออมีแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดหลักยึดไว้บัดนี้เนาะ
โดย แม่น
เออ เฮ็ดหลัก
เดี๋ยวกินนี่ดองเพชรนะ ดองตู้เย็นนะ
เอ้ามันแน่นเด้บัดนี้ คักแล้วบัดนี้เออ
อันนี้
อ่าอย่าบอกนะว่ามามื้อใหม่รถ
ตัวนี้ โดย
อ้อมเฮือนตะม่อมไว้อยู่บาดนี้
โดย
มิดจีรีบาดนี้ทั้งแม่ทั้งลูกไปป้ากันบ่แฮงเด้นี่
มิดบอ บอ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 ไป
มีแผนไปจักเลย
บอ
<laughs> สิไปเมืองไทยป้ากันไปจักกันนี่
บอ ที่ว่าอันนั้นที่เราว่าเชนเมื่อเลยบ่
โอ้
ผู้หน้าทางนั้นค่ะ เฮ้ย บ่ได้เอาว่าที่รถเมื่อน้ำลาวเลยก็ได้สิเป็นหยัง
มันบ่หลาย เออ
ยันว่าเสียนฝุ่นสิเจ้า
อ๋ออย่ามาใช้พุ่นคืนบ่
เพิ่นสิมันยางเอาเพิ่นว่า
อย่ามาใช้พุ่นคืนบ่ เออ รถบ่งามเพิ่นบ่ขี่นำดอก
คนมากายขี้เพิ่นว่า
อ๋อฉันบ่จัก
มียางเอาเพิ่นว่า ปะหาลักมาใส่บัดนี้ลูกใส่ทั้งหัวกันไดเลยก็มาแนบ ข้างๆนี่ให้มันอันนั้นเด้บ่ให้มันติ้งแบบนี้นะ
อา อาๆเออกันได้อยู่ได้เอื้อยเอ้ย
เออ เออโอเคอยู่บ่
อาโธ่ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเบิ่งแน่โอเคอยู่บ่
อืม จั่งว่ากันเนาะ
เอื้อยคิดว่าเอื้อยมันมันต่ำโพดนี่หั่นคันมันสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนี่เอื้อยโอเค
อยากได้ส่ำนี้บ่ประมาณนี้บ่
แม่น แม่น
อืมประมาณครึ่งนี่เนาะ
อืม แม่นประมาณนี้หั่นโอเคจ้ะ
อา เคยมีเห็นอยู่บ่คนใส่ไปซี้กะ
เฮ้ยเห็น
เฮือนเอื้อยหลังแรกเด้แม่นใส่ไปซี้น่ะบ่เคยเห็นนะ
แม่นรักแรกนี่เอื้อยนะเป็นคนใส่ เอื้อยคิดว่าเองงานนี้เอื้อยเอ๊ะ
<laughs> เออเบิ่งเบิ่งให้แหน่เบิ่งไกลๆเบิ่งก่อนน่ะมันเป็นจั่งใดฮะ
เดี๋ยวเออฟังให้ตาอ้อมไปอมอยู่
แหน่เบิ่งไกลๆกันเบิ่งหา เออเนาะ มันก็มันก็ธรรมดาอยู่เดะล่ะเอื้อยเนาะมันก็บ่ได้
อ่ามันก็บ่ขี้ลายเนาะ
นะก็บ่ได้น่าเกลียดปานใดดอก
ก็งามแบบเก่าเอื้อนเอื้อยก็ได้
เพราะว่าเพียงแต่ว่าอ่า <laughs> งามคือเก่าหั้นแหละนี่เนาะ
งามคือเก่า
อ่า อ่ากันได้อยู่
เลย
แต่แล้วตัวมันสิแบบขี้ดื้อดีเต้นขึ้นไปโลด
เนาะ
อืม
บ่บ่ได้ดอกเอ้ยว่ะ
เนาะมันพอดีแล้วอันนี้น่ะพอดีงามแล้ว
อืม อืมพอดีแล้วทำไงคะ
อ่าถ้าสูงกว่านี้ก็ว่าสิบ่งามแล้ว
อืม คันโตแบ่หันยันมันตีนมันเกาะเลยจักก็ได้ก็บ่จักแล้ว
นี่ดินแห่นี่คันว่าเอื้อยยังบ่มีแนวเฮ็ดก็
เอ้ยมีแต่สีทมทั้งหน้านี่
เพราะว่าทางทางแม่เพิ่นเคยแนะนำบ่แสนอยู่หินแห่นี่นะเอาไปโรยเอื้อยว่าสิว่าโรยใส่หม้องใดหน้าคันไดบ่หรือว่าแถวใดก็ได้หม้องมันบ่เปื้อนน่ะนะ
โดย โดย แม่นโหยทางนี้แล้วก็โหยหัวคันได้เลยว่ะ
เอ่อหม้องหน้าคันไดน่ะมันจั่งแบบว่าหม้องเราเหยียบขึ้นไปมันจั่งบ่เปื้อนเด้
โดย
อ่า
แม่นมืออื่นเหรอ
โรยๆไปหั้นแหละ
อ่า
เห็นบ่เอื้อยเวียงเพิ่นมาได้จักมื้อบุนี่แปลนเติดเบิดเลยทีนี้
สองสามมื้อ
<laughs>
ยังเยอะทางหลังยังโอเคได้ยังสิเฮ็ดตื่มอีกเออ
อ่าเรือนเราก็มันก็แบบว่า คันเรือนคนอยู่เนาะกับแบบเรือนคนบ่อยู่นี่ก็
เลย
สีสันหรือว่าบรรยากาศมันก็ต่างกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
อ่า คักแล้วเว้ยบัดนี้นะ
เลย
อ่าเนาะ
มันก็บ่บ่มันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮือนเฮาขี้ร้ายเนาะน้องเนาะเฮาใส่แบบนี้กันเนาะ
อืม บ่ได้ขี้ร้ายปานใด
เออมันก็ส่ำเก่าเฮาล่ะ
คักอยู่ กันได้อยู่
เลย
ขึ้นบ่ได้บัดนี้นะ
แม่น ตัวมาขึ้นบ่ได้อันนี้เอ้ยถูเอ้ยถูแล้วตอนตอนเช้า
ตื่นมามีแต่ห้อย
แม่นมีแต่หอย
<laughs>
ถูแล้วก็เข้าไปในน่ะออกมามีแต่หอย
เออ
หอยตีนเพิ่น
ขนาดคือกี้นี้ขนาดเราอยู่ก็ยังอั่น เต้นขึ้นไปแล้วเนาะ
โดยเต้นขึ้นไปรถอืม
เออ
บ่มีแนวขั้นบ่มีแนวหยังเด้
โดย
อันนี้พอมีแนวขั้น
ไปซะเด้อเด้อ
โดย
อ่าจั่งใดก็พากันแล้วแต่เอื้อยสิเฮ็ดเนาะเดี๋ยวว่าซั่นก็สิกลับก่อนบัดนี้เด้อ
โดย โดย
มื้อหน้ามื้อในจั่งว่ากันใหม่บัดนี้เด้อเอื้อยเด้อ
โดย
พากัน
โดย
อ่าอยู่ไปบัดนี้เนาะหาเงินหาคำแนวแหละมันสิได้ก็เฮ็ดไปบัดนี้
โดยค่ะขอบคุณขอบใจทางน้องหลายๆเด้อทางบ่าวแสนเด้อให้น้องเดินทางปลอดภัยเด้อหาเงินหาคำก็ให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเงินงานไหลมาเทมาเด้อสาธุ
โดย โดย โดยสาธุเนาะ อ่า
ขอบใจทางน้องหลายๆ
เพราะว่ามื้อนี้ก็ขึ้นมาปลดหนี้ให้เพิ่นแหละเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีหยังแล้วบาดนี้
โดย โดยเรียบร้อยแล้ว
อ่า
<laughs> เพิ่นสิออกบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> บ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้มันสิเสียบท้องอยู่ได้
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะร่ำลาเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย